Run.
สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีสายลุยมานำเสนอกันอีกแล้วนะใครที่ชอบแบบ แนวสมบุกสมบันครับช่วงนี้ก็จะมีมาบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่า ช่วงเที่ยวนะแล้วก็มีรถแนวนี้มานำเสนอครับเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะ ก็จะเป็นตัวแรงครับวันนี้เป็น Land Rover นะ Discovery 1นะเครื่องเป็นตัว 2JZ Turbo คู่นะครับนะ Intercooler นะครับ จัดเต็มไปเลยครับคันนี้4 wheel นะครับ ก็ ใครชอบแนวนี้ก็ลองดูครับเผื่อถูกใจนะเราเจอก็มานำเสนอกันครับเป็น คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 ซีซีนะครับแรงๆครับน้ำมันล้วนนะซ่อมง่ายไม่จุกจิกครับ นี่ เครื่องช่วงล่างสมบูรณ์ครับวิ่งทางไกลได้สบายนะครับบอดี้ยังสวยครับอุปกรณ์อะไรอยู่ครบครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับเครื่องเสียงมีนะเป็นหน้าจอสัมผัสครับบลูทูธ MP3 ได้นะ กันชนหน้านี่ทรง ARB ครับแข็งแรงนะครับ แหลกหลังคานี่ถาดปีเนียมนะครับบันไดครบครับสีสวยเดิมบางครับนะ เบาะหลังนี่พับได้นะครับขนของได้สบายครับ ภายในนี่เบาะเป็นหนังแท้นะครับไม่ช้ำครับเกียร์ออโต้4 wheel นี่ใช้งานได้ปกติครับ แอร์หนาวสู้แดดได้นะครับชุดสปริงนี่ยก6นิ้วนะครับ ของ Iron Man นะครับนะ ก็โช้คนี่ก็เป็นของใหม่นะครับวิน 9.5 ปอนด์นะครับนะ โหดๆครับ ก็ ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับลิงก์เป็นลิงก์ทาง Facebook นะครับต้องรบกวนนะครับใครบางคนนี่ไม่ได้เล่นเฟซนี่ก็ลองให้เพื่อนเปิดให้ดูเอานะครับนะเพราะ เป็นลิงก์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มทาง Facebook ครับนะ นี่ผมจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ในคลิปนะครับเพราะเผื่อรถขายได้แล้วนะเบอร์จะได้ไม่ติดคลิปไปนะครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลครับติดต่อไปได้เลยนะครับนะในลิงก์เนี่ย
โอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ